นานมาแล้ว มีครอบครัวหนึ่ง มีลูกสาวสวยมาก เธอชื่อว่ารำเพย พ่อแม่เห็นว่าลูกสาวโตพอที่จะออกเรือนแล้ว จึงอยากได้ลูกเขยที่เพียบพร้อมทางหน้าตาและฐานะ ซึ่งก็มีหนุ่มๆมากมายมาขอสมัครเป็นลูกเขย ล้วนแต่ร่ำรวยและหน้าตาดีกันทั้งสิ้น แต่ไม่มีใครถูกใจลูกสาวสักคน พ่อแม่ก็จนใจ จะบังคับลูกสาวก็ใช่เรื่อง เพราะมีลูกสาวเพียงคนเดียว จึงไม่คิดจะบังคับ ปลูกเรือนต้องตามใจผู้อยู่ จนวันหนึ่ง ระหว่างที่รำเพยไปซื้อผักที่ตลาด เธอก็ได้ทำถุงเงินหล่นหาย ตอนนั้นพ่อค้าขายปลาคนหนึ่งเก็บได้ เขาเห็นว่ามันหล่นจากตะกร้าผักของรำเพย จึงตะโกนเรียกและวิ่งตามเอามาให้กับเธอ หญิงสาวดีใจมากที่มีคนใจดีมีน้ำใจ เก็บถุงเงินมาคืนให้เธอ เธอจึงตอบแทนผู้ชายคนนั้น ด้วยการเหมาซื้อปลาทั้งหมดที่เหลืออยู่ไม่มากนัก นี่จ้ะแม่นาง ปลาทั้งหมดก็มีเท่านี้ละ พ่อค้าหนุ่มยื่นพวงปลาที่ร้อยด้วยตอกไม้ไผ่ให้กับเธอ หญิงสาวรับไปใส่ตะกร้า ก่อนจะถามชื่อพ่อค้าคนนั้น จึงได้รู้ว่า เขาชื่อว่านายเดือ รำเพยรู้สึกถูกชะตาที่เห็นนายเดือ พ่อค้าปลา ที่หน้าตาไม่หล่อเหมือนจิตใจ เธอประทับใจจนเก็บไปฝัน เช้าวันต่อมาก็อารมณ์ดีทั้งวัน จนพ่อกับแม่แปลกใจ จึงเอ่ยถามลูกสาวว่ามีอะไรถึงทำให้ลูกมีความสุขได้ขนาดนี้ ลูกสาวก็ตอบไปตามความเป็นจริง ว่าเธอได้แอบปลื้มพ่อค้าปลาในตลาด ที่เขาช่วยเก็บถุงเงินมาคืนเธอ เขาใจดีมากเลยจ้ะแม่ แต่เขายากจนนะลูก หาปลาขายไปวันๆ แล้วจะเลี้ยงลูกแม่ได้ยังไงกัน มารดาเอ่ยด้วยความเป็นห่วงลูกสาว แต่ก็อยากให้ลูกดูกันไปนานๆ รำเพยเอง เธอก็ไม่รีบร้อน คบหาดูใจกับนายเดือก พ่อค้าขายปลาอยู่หลายเดือน จนเธอแน่ใจว่าเขาเป็นคนดี จึงได้พามาไหว้พ่อกับแม่ ซึ่งท่านทั้งสองก็ไม่ค่อยปลื้มนัก ด้วยความที่เขายากจน กลัวจะเลี้ยงลูกของตนไม่ได้ แต่ก็ต้องตามใจลูกสาว จัดงานแต่งให้ทั้งคู่อย่างเรียบง่าย และยกที่นาหนึ่งแปลง กับกระท่อมอีกหนึ่งหลัง ให้ทั้งสองได้พักอาศัย ลูกสาวและลูกเขยจึงได้อยู่ที่กระท่อมปลายนา แต่ก็จะเข้าไปหาพ่อกับแม่ในหมู่บ้านเป็นประจำ นำกุ้งหอยปูปลา รวมถึงผักต่างๆที่ปลูกไว้ มาให้พ่อกับแม่ได้ทำอาหาร ซึ่งพ่อกับแม่เห็นลูกเขยดูแลลูกสาวดีก็เริ่มใจอ่อน แต่ก็ยังไม่ยอมรับสักทีเดียว อยากจะขอดูไปอีกสักหน่อย นายเดือเองก็รักรำเพยอย่างจริงใจ เขาดูแลภรรยาอย่างดี ทั้งหุงข้าว ทำกับข้าว ซักผ้า ทำงานบ้านทุกอย่าง ไม่ยอมให้ลำเพยเหนื่อยเลย ทั้งคู่ช่วยกันทำนาที่มีอยู่แปลงหนึ่ง แต่ก็กว้างขวางพอสมควร พอถึงหน้าเก็บเกี่ยว ก็ได้ข้าวจำนวนมากพอดู รำเพยและสามี ก็นำไปใส่ยุ้งข้าวที่บ้านพ่อกับแม่ในหมู่บ้าน พ่อตาแม่ยาย เห็นลูกเขยขยันขันแข็งก็ดีใจ ที่เห็นเขาเลี้ยงลูกสาวได้ แต่วันนี้พ่อตาอยากจะลองใจลูกเขย บอกกับเดือว่า ไอเดือ เอ็งไปหาปลาไหลมาให้พ่อต้มเปรตหน่อยสิวะ ได้จ้ะพ่อ เดี๋ยวข้าจะรีบไปหามาให้พ่อเดี๋ยวนี้ละจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยว พ่อตาตะโกนให้หยุด ในขณะที่ลูกเขยกำลังจะเตรียมตัวลุกขึ้น มีอะไรจ้ะพ่อ ลูกเขยถามต่อและนั่งลงอย่างเดิม ข้ายังพูดไม่จบ ปลาไหลที่ว่าจะต้องเป็นปลาไหลมีขานะเว้ย เขาว่ากันว่ามันเป็นยา ปลาไหลมีขา ข้าไม่เคยเห็นเลย มีด้วยเหรอจ๊ะพ่อ ก็ข้าให้เอ็งไปหามานี่ไงเล่า ไป เอ็งไปหามาให้ข้าด้วยล่ะ จ้ะพ่อ นายเดือ กลับมาถึงบ้าน ก็เอาแต่นั่งหน้านิ้วคิ้วขมวด ใช้ความคิดอยู่อย่างนั้น จนภรรยาสังเกตเห็น จึงเดินมาถามสามี สามีจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ภรรยาได้ฟัง อะไรนะ ปลาไหลมีขา จะบ้าเหรอพี่ ปลาไหลที่ไหนจะมีขา พ่อนะพ่อ แกล้งพี่ชัดๆ เดี๋ยวข้าจะต้องไปถามพ่อให้รู้เรื่อง อย่านะลำเพย ทำไมล่ะจ๊ะพี่ พ่อแกล้งพี่ชัดๆเลยนะ ไม่เป็นไรหรอก คืนนี้พี่จะนำไซไปดักปลาดู เผื่อจะมีปลาไหลติดมาบ้าง ลำเพยจึงตามใจสามี ที่ยอมพ่อตากับแม่ยายทุกอย่าง อีกทั้งเจียมเนื้อเจียมตัวตลอด ทำให้รำเพยยิ่งรักสามีคนนี้มากขึ้น ในคืนนั้น นายเดือก็ถือไซดักปลาออกไปที่ลำห้วย รวมถึงวางเบ็ดตกปลาไว้หลายจุด พอรุ่งเช้า เขาก็ตื่นแต่เช้าเพื่อไปดูว่าได้ปลามากน้อยเพียงใด และได้ปลาไหลมีขาบ้างหรือไม่ ปรากฏว่าได้เพียงปูนาและปลาซิวกับกุ้งตัวเล็กๆเท่านั้น นายเดื่อผิดหวังมาก เสียใจที่ไม่ได้ปลาไหลมีขาไปให้พ่อตา เขาเดินถือไซกับคันเบ็ด เดินคอตกกลับบ้าน เมื่อไปถึงชายป่า เขาก็ได้ยินเสียงคนแก่ร้องให้ช่วย ช่วยด้วย งูมันกัดขาข้า ใครก็ได้ ช่วยข้าที นายเดื่อรีบวิ่งไปตามเสียง และได้พบกับชายชรานอนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด มือก็กุมขาของตนเองเอาไว้ นายเดื่อเห็นดังนั้นก็ทิ้งทุกอย่างในมือลงพื้น ก้มลงไปดูดพิษงูที่ขาของชายชราแล้วบ้วนทิ้ง จนพิษงูออกจากร่างกายของชายชรานั้นจนหมด เขาจึงรู้สึกดีขึ้น ไม่เจ็บปวดเพราะพิษงูอีก ชายชราผู้นั้นก็ขอบคุณชายหนุ่มที่ช่วยเหลือตนไว้ ตาขอบใจเอ็งมากนะพ่อหนุ่ม ถ้าไม่ได้เอ็ง ตาคงต้องตายแน่ๆ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะตา ตาลุกไหวไหม แล้วนี่บ้านตาอยู่ไหนจ๊ะ เดี๋ยวข้าจะเดินไปส่ง นายเดื่อถามอย่างแปลกใจ เพราะไม่เคยเห็นหน้าค่าตาแกมาก่อน ชายชราตอบว่าแกมาจากต่างถิ่น พอดีจะเดินทางไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง พอผ่านเส้นทางนี้ก็เจอกับงูเห่าตัวดังกล่าว มันเลยฉกเอา แล้วตาแกก็ยื่นถุงใบหนึ่งให้กับนายเดื่อ บอกว่าเพื่อเป็นการตอบแทนที่เขาได้ช่วยแกเอาไว้ แต่ห้ามเปิดถุงก่อนถึงบ้านเป็นอันขาด แล้วแกก็เดินจากไป นายเดื่อก็ทำตามที่แกบอก ไม่เปิดถุงระหว่างทาง พอไปถึงบ้าน เขาก็วางสัมภาระลง ทั้งใส่ดักปลาและคันเบ็ด รวมถึงถุงใบนั้นที่ตาคนนั้นแกให้มา โดยไม่ทันได้เปิดถุง พอภรรยามาเปิดดู ก็ถึงกับร้องออกมาด้วยความประหลาดใจ พี่ นี่มันปลาไหลมีขานี่นะ นายเดื่อรีบวิ่งมาดู เขาหวนคิดถึงชายชราคนนั้นขึ้นมา แล้วเขาก็รู้สึกขนลุกเกรียว ท่านผู้นั้นต้องเป็นเจ้าป่าเจ้าเขา ที่แปลงกายมาช่วยเขาเป็นแน่ คิดแล้วเขาก็ยกมือท่วมหัว เพื่อขอบคุณที่ได้ช่วยเหลือเขา จนเช้าวันรุ่งขึ้น เขาและภรรยาก็ได้เข้าไปหาพ่อกับแม่ในหมู่บ้าน โดยมีปลาไหลมีขาไปให้พ่อตาตามที่แกขอไว้ด้วย พ่อตาเห็นดังนั้นก็แปลกใจ คิดในใจว่า นายเดื่อไปหามาจากไหน แกเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็ไม่เคยเจอปลาไหลมีขามาก่อน พ่อตาจึงยอมอ่อนข้อให้ลูกเขย หลายครั้งที่พ่อตาลองใจ เขาก็ทำได้ตลอด จนในที่สุดพ่อตาแม่ยายก็ยอมรับลูกเขยคนนี้อย่างเต็มใจ วันนี้ทุกคนจึงได้กินข้าวร่วมกันหนึ่งมื้อ ในเมนูวันนี้ก็คือ ปลาไหลต้มเปรต ซึ่งเป็นที่น่าแปลกใจ เมื่อปลาไหลถูกต้มจนเปื่อยในหม้อ ขาของมันก็หายไป โดยพ่อตาไม่ทันสังเกต ซึ่งก็แน่นอน เป็นเพราะเทพยดาได้มาช่วยชายหนุ่มคนซื่อคนนี้เอาไว้นั่นเอง ตั้งแต่นั้นมา พ่อตาแม่ยายก็เที่ยวมาเที่ยวไประหว่างบ้านและกระท่อมปลายนาของลูกสาว ยิ่งตอนนี้เธอกำลังท้องอ่อนๆ คุณยายจึงเห่อเป็นพิเศษ ทำให้ครอบครัวอบอุ่นและมีความสุขมากยิ่งขึ้น เรื่องราวของพ่อตากับลูกเขยก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ